ปะวันนี้จะพาไปดูพูลวิลล่าบางแสน ดูนะ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะทุกคน เอ้ย นั่นเห็นไหมกลับกล้องไม่ได้อีกกลับก็ไม่เป็นนับหนึ่งสองสามนะ แล้วก็กลับกล้องกัน เราฝึกใช้กล้องก่อนนะอย่างแรก หนึ่งสองสาม ปั๊บกลับกล้อง เออกลับได้แล้วทุกคนกว่าจะกลับมันได้นี่ดู ชาเห็นบรรยากาศรอบๆโครงการไหมอันนี้เป็นทางเข้าโครงการนะทุกคน ทางเข้าโครงการเข้ามาปั๊บก็จะเจอวิวสวยๆแบบนี้ ตอนนี้เป็นตอนเย็นนะพระอาทิตย์ก็จะตกฝั่งนี้แหละ โอ้ยสวยมากมาย อันนี้เห็นไหมเขาเริ่มสร้างแล้ว ตรงนี้เป็นพูลวิลล่าบางแสนนะคะ ตรงนี้จะอยู่ตรงเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ หมู่บ้าน แกรนวันเล่ทุกคนเลี่ยงเมืองบางแสน ตรงนี้จะอยู่ตรงหมู่บ้านแกรนวัลเล่ แกรนวัลเล่เลี่ยงเมืองหนองมน เออไม่ใช่เลี่ยงเมืองบางแสน เลี่ยงหนองมนนะ อันนี้จะมีพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ดินนะคะ หลังแรกที่เราสร้างจะเป็นหลังกลางนะ ที่ดินเปล่าที่เห็นด้านหน้าตรงนี้ ที่ดินเปล่าเนี่ยเขาขายด้วยนะทุกคนจะบอกให้ร้อยวาสองร้อยตารางวาใครอยากได้ก็มาจับมาจองกันได้นะคะ รับสร้างค่ะ เขาขายคือเขาไม่ได้ขายเฉพาะที่แบบว่ามันสำเร็จรูปนะคะ เขาก็ โครงการนี้เขาก็ขายที่ดินเปล่าด้วย แล้วก็รับสร้างให้พร้อมเสร็จสรรพ อันนี้จะเป็นออฟฟิศของเขาทุกคน ออฟฟิศก็จะเป็นมินิมอล เออ จะบอกว่าโครงการนี้นะคะ เขาจะเป็นสไตล์มินิมอลนะ สไตล์ไม่ใช่มินิมอลซะทีเดียว เป็น modern modern minimal นะ ดูออฟฟิศของเขาซะก่อน เนี่ยอะ อันนี้คือออฟฟิศ ปุ๊บ ตัวพูลวิลล่าเองก็จะตกแต่งประมาณนี้ ก็จะแบบว่าเป็น แนวมนมนโค้งโค้งละมุนละม่อมประมาณนี้แหละ เหมือนออฟฟิศเขาอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศชื่อเอาไว้รับลูกค้า ผู้มีเกิบ รับลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูต่อ ถนนโครงการกว้างมากทุกคน มีลูกค้ามาเยี่ยมชมแหละ มีลูกค้ามาเยี่ยมชมด้วยอ่ะ ไป แล้วเราก็จะกลับกล้องมาที่หน้าของเรา ดูนะ หนึ่งสองสาม ปั๊บไม่ได้ เห็นไหม หนึ่งสองสาม ปั๊บไม่กลับ อ้าว กลับมาแล้วเจอกัน จุ๊บ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวบ้านกันนะคะ ตอนนี้เขาทำถึงไหนแล้ว น้องหมา อย่ากัดนะ บอก บอก ขอแค่นั้นแหละ ขอแค่ไม่กัดก็พอแล้ว อ้าว นี่ด้านหลังตรงนี้ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะ ชูบ หนึ่งสองสาม ครับ นี่ ทุกคนเห็นวิวเขาไหม นี่ หน้าบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวเขาทุกคน เนี่ยเราอยู่ติดเขาแบบนี้เลย บรรยากาศดีมาก นี่ ของเราจะเป็นวิวเขาแบบนี้เลย บรรยากาศดี เช้าเช้านี้ตื่นมา อื้อหือ ฟินเถอะ อ่า แล้วตอนเย็นเราก็มาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินกันแบบนี้เลย นี่ ส่วนตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ด้านหน้า ฟรึบ อันนี้ก็จะเป็น พูลนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นพูลนั่นเอง เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ สวัสดีค่ะพี่นุ่น เจ้าของโครงการ เจ้าของโครงการสวยไหม ทุกคนดูสิ <laughs> เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้ววันนี้ไม่ได้แต่งหน้า <laughs> อ่ะ ตรงด้านหน้านี้นะ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ เออ ด้านหน้าเข้ามาก็จะเป็นสระว่ายน้ำเขา สระว่ายน้ำเขาก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยนะทุกคน จะไม่ได้แบบว่าก่ออิฐก่อปูนอะไรทั่วไป บอกก่อน เขาจะทำเป็นแบบ precast เหมือนกัน ก็คือจะทำเป็นเหมือนโครงสร้างของตัวอาคารเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าตัวอาคารนี้นะทุกคนดูนะ อ่ะ มองผนังดีๆ เห็นไหมคะ ผนังเนี่ยจะเป็นผนังที่แบบเชื่อมต่อกัน ทุกคนมันไม่ใช่อิฐใช่แบบไม่ใช่อิฐแบบอิฐก่ออะไรอย่างนี้นะคะ มันไม่ใช่อิฐก่อ เขาเรียกว่าผนัง precast ค่ะ ใช้ผนัง precast ทั้งหลังเลยทุกคน อ่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มขึ้นตกแต่งตามซุ้มประตูต่างๆแล้วนะ ก็จะมีความโค้งความมนแล้วเนาะ เริ่มมีความละมุนละม่อม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะ อ่ะ ตรงนี้เป็นบันได เดี๋ยวก่อนนะ จะตกปะเนี่ย จะล่วงปะเนี่ย ถ้าล่วงลงไปกล้องสั่นๆก็ไม่ต้องแปลกใจ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงบันไดชวบเดาว่ามันคือโถงบันได พามาดูนะ แต่ก็จะบอกว่าหยกยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากมายนะ เออ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ๆ ทุกคนจะบอกว่า เพดานสูงมาก ดูนะ ฟรืดสูงมากทุกคน ก็คือแบบสูงจริงๆ อยากรู้ว่าสูงแค่ไหนใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ดูเทียบตัวหยกกับความสูงของผนังนะ เดี๋ยวจะกลับกล้องก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ป๊าบ ปึ๊บ อ่ะ จะให้ดูว่ามันจะตั้งกล้องยังไงอ่ะ ทุกคน อยากตั้งกล้องให้ดูจัง เฮ้ยอะ มันจะอยู่ไหม จะอยู่ไหม จะหล่นไหม เออ ใช่ใช่ อย่าหล่นลงมานะ อย่าหล่นนะ เดินเบาๆแล้วนะ นี่อยากให้ทุกคนดูตัวหยก เป็นไง เล็กไปเลยอะ เห็นไหม เล็กเลย สูงมาก ทุกคน สูงจริง สูงจัง อ่ะ ปะ เราไปดูกันต่อ สูงมากจริงๆ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูด้านใน ตรงนี้เขาจะมีทั้งหมด จำไม่ได้ว่ามีกี่ห้องนอนอะ น่าจะสี่นะ กลับกล้องไม่ได้ทุกคน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอาไม่ไป โอ้ อ่ะ น่าจะเป็นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำนะ ถ้าจำไม่ผิด เออ อ่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องแรกไปก่อนแล้วกัน นี่ด้วย ก็จะมีห้องแม่บงแม่บ้านด้วยนะ จะบอกให้ เออ นี่ห้องน้ำ ชึบ นี่ก็เป็นห้องอะไรไม่รู้สักอย่าง something อาจจะเป็นห้องเก็บของหรืออะไรสักอย่าง <laughs> เดา อ่ะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องแรก ชูบ ทุกคน ห้องนอนนี้นะ ฟินมาก บอกเลย ดูดิ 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 พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ เดินมาตรงหน้าต่าง ว้ายตายแล้ว ดูดิ เนาะสวยเชียว เป็นแบบทุ่งนาทุ่งหญ้าเขียวๆอย่างเงี้ยเอออ่ะห้องแรก ห้องแรกตรงนี้อ่ะเขาก็จะเป็นห้องนอนนะทุกคน ก็ใครที่จะแบบว่าต้องการพูลวิลล่าแบบขนาดใหญ่อะไรเงี้ย เออจริงๆเวลาออกออกจริงๆมันออกทางนี้ไม่ได้นะทุกคน ต้องไปเดินตรงระเบียงด้านหน้า แต่ว่า พาออกตรงเนี้ยขี้เกียจเดิน อ่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งทุกคน นี่ชั้นล่างก็จะมีห้องสองห้องเนาะ มีห้องนอนสองห้อง ห้องเนี้ยความได้เปรียบก็คือ ก็คือนอกจากอ่ะนอกจากวิวสวยๆแบบนี้แล้ว ชัวร์นอกจากวิวสวยๆแบบนี้แล้วนะ ก็คือ ป๊าบเดินไปด้านหน้าฟึบ ก็จะ เปิดประตูมาก็ลงสระไปเลย เออ ห้องเนี้ย เปิดประตูก็แบบลงสระไปเลยอะไรอย่างนี้ แบบ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ ค่อนข้างที่จะแบบ สะดวก เออ ใช้คำนี้สะดวกสบายแล้วก็วิวสวย อ้าว อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็นี่ด้านข้าง ด้านข้างของเราก็จะเป็นวิวประมาณนี้ แต่ว่าอนาคตมันก็จะต้องมีหลังถัดๆไปเนาะ ก็จะกำลังจะสร้างนะ หรือใครอยากจะจับจองที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา สองร้อย ตารางวา ก็มาจับจองได้ เนาะ ถ้าจับจองแล้วกลัวว่าแบบ จะไม่มีคนสร้างให้ ไม่มีผู้รับมงรับเหมาก็ใช้ของโครงการได้เลย เออ ใช้ของโครงการได้เลย ไม่ติดนะคะ ก็มานั่งออกแบบกันอย่างที่เราชอบ อ่ะ พาเดินตรงระเบียงแล้วกันเนาะ เราจะขึ้นชั้นสอง พาไปดูชั้นสองค่ะ นี่โครงการเขาทั้งหลังนี่คือเขาใช้ precast หมดเลยนะทุกคน ก็เออพีผนัง precast ก็คือเป็นผนังหล่อเนาะ เป็นผนังแบบซีเมนต์ที่หล่อขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นแข็งแรงมาก ไม่ต้องกลัว แล้วก็ เขาตอกเข็มให้ด้วยนะ โครงการเขาตอกเข็มให้เรียบร้อยทุกคนไม่ต้องกลัวว่ามันจะทรุดมันจะอะไรต่อมีอะไรเขาทำได้มาตรฐานทุกอย่างโครงการนี้ ใช้ สถาปนิกในการออกแบบนะคะ ไม่ได้เป็นสถาปนิกนะออกแบบเออ ที่นี่ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้ออกแบบโดยสถาปนิกนะ ตรงนี้นะ เริ่มจากตรงนี้ก็คือจะเป็นโถงบันได ให้ทุกคนดูก่อน อ่ะ ตรงนี้นะเป็นโถงบันได ตรงโถงบันไดเนี่ยเขาก็ใส่หน้าต่างไว้ให้ทุกคน มันจะได้แบบว่าเออโปร่งโล่งสบายมีแสงเข้า แล้วมันก็วิวดีมาก คือตรงนี้เป็นชั้นสองเนาะ มันก็จะแบบโอ้ยวิวพาโนรามาเธอ อยากให้ดู เนี่ย วิวคือแบบพาโนรามาขั้นสุดทุกคนเห็นไหม วิวดีเนาะเออชั้นสองก็จะข้อได้เปรียบคือได้วิวที่แบบสวยงามพาโนรามาสุดๆ อ่ะ นี่ห้องถัดไปทุกคน พอเรามาจากโถงบันไดใช่ไหม ก็จะมาเจอห้องนอนตรงนี้อีกห้องหนึ่งนะ ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำชุบอีกสองห้อง คาดว่าเป็นน่าจะเป็นห้องน้ำแหละ บ้านหลังนี้คือมัน ใหญ่มากทุกคนบอกเลย คือใหญ่มากมันไม่ได้เป็นแค่พูลวิลล่าอย่างเดียวนะ มันก็แบบ เป็นที่ที่แบบว่าสำหรับครอบครัวใหญ่ๆได้ด้วย เออ ใครมาเที่ยวแบบครอบครัวใหญ่ๆต้องการความแบบส่วนตัวบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย หรือแบบมีเด็กมีอะไรเงี้ย ที่นี่ตอบโจทย์ อ่ะ มาดูความโค้งมนของหน้าตรงหน้าต่างเขานะทุกคนนี่ดูดู ห้องนี้ อ่ะ เขาก็ให้ความแบบนุ่มนวลไง มันก็จะได้ไม่แข็งเกินไปเนาะ รับกับแสงอาทิตย์ที่นุ่มนวลตอนเย็น อุ้ยทุกคนเอ้ย มันแบบว่าดีงามมาก เขาเขาออกแบบดีมากนะทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นมินิมอลจนแบบว่า จนแบบว่า อื้อหือ เรียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เรียบไปเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ แต่เขาก็ยังมีความโมเดิร์นเข้ามาด้วย มันก็เลยทำให้แบบ อ่า ทันสมัยด้วยอะไรอย่างงี้ ไม่ได้แบบว่ามูจิมูเจออะไรมากมายนะ คือถ้าเกิดแบบมูจิเลยอะไรเงี้ย มันก็จะแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันก็จะนวลนวลอุ่นๆจนเกินไปใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือเขาก็เป็นแบบผสมผสานเนาะ อ่ะ ส่วนห้องนี้นะ ตรงนี้จะเป็นประตูใช่ไหม เดินออกไปก็จะเป็น น่าจะเป็นโถงทางเดินเนาะ ดูทุกคน บานหน้าต่างนี้ ก็คือเป็นวิวเขาพาโนรามาสุด เออ วิวเขาพาโนรามาสุด ดูดิ มันบานใหญ่มากเลยอะ เนี่ยเธอ <laughs> เธอเดินออกมาตรงนี้ใช่ปะ เดินออกมาตรงนี้ก็จะเห็นพี่เสื้อดำ <laughs> ไม่เกี่ยว หล่อจังเลยอะพี่เสื้อดำอะ นี่เป็นไงล่ะ อ่ะ ออกมาตรงนี้ก็จะเจอวิวพาโนรามาแบบนี้ นี่เธอ อันนี้คือวิวเขา โอ้ย มันสวย ณ ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้สวยมากหรอก เพราะมันมีแคมป์คนงาน มีแคมป์ก่อสร้างเนาะ แต่ถ้าเกิดมันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะทุกคน เขาก็จะแบบเก็บกวาดทำความสะอาด เราก็จะได้เห็นแต่ธรรมชงธรรมชาติแบบเนี้ย เออ มันก็แบบสบายตาเนาะ เวลาที่แบบเราเป็นพื้นที่พักผ่อนของเราได้เลย หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆเนาะ วันยงวันหยุดเราก็ได้แบบพักผ่อนกับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ทุกคน มันดีมาก แล้วก็จะบอกว่าจุดเนี้ยมันก็ไม่ได้อยู่ห่างจากบางแสนนะคะ มันไม่ได้อยู่ห่างจากบางแสนมากเลย ขับรถสักประมาณ ห้านาที สิบนาทีก็แบบ เออ น่าจะถึงแล้วอะไรเงี้ย ใกล้ตลาดหนองมงหนองมนอะไรอย่างงี้ อ่ะ พอออกมาตรงหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหม ถ่ายคลิป อ่ะ ทุกคนก็จะเห็นหน้าบ้าน เห็นหน้าบ้านชัดๆเลย อ่ะ ให้ดู เห็นไหม ความมงความมน เห็นไหม ความมงความมนของเขาแบบสุดยอด แล้วก็มองจากชั้นล่าง เออ มองจากชั้นบนลงมานะ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้แหละทุกคน เออ เราก็จะเห็นทุกคนทำกิจกรรมอะไรกันอยู่เงี้ย คนที่อยู่ในพูลวิลล่าทุกคนทำกิจกรรมอะไรกันอยู่เหรอ อยู่ห้องนู้นทำอะไรกันเหรอ แทบจะเห็นทุกจุดเลยจริงๆทุกคน อ่ะ เป็นพูลวิลล่าที่ใหญ่มากนะ เป็นพูลวิลล่าที่ใหญ่มาก ผนังก็สูงมากทุกคน มันแบบให้ความสูงโปร่งโล่งมากทุกคน เออ ก็ ประมาณนี้ค่ะบ้านอ๋อก็ประมาณนี้ค่ะพูลวิลล่าที่นี่ จะบอกว่าใครที่สนใจใครที่อยากจะ ลงทุนใครที่สนใจอยากจะลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจพูลวิลล่านะคะก็ลองเข้ามาดูเข้ามาชมมาพูดคุยกันก่อนนะคะสำหรับเรื่องรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็น ราคงราคาหรือจะเป็นเรื่องของการออกแบบการดีไซน์นะคะก็ลองเข้ามาพูดคุยกับโครงการก่อนได้นะ อ้าวเนี่ยก็อยากให้เห็นเดินออกมาเห็นไหมก็จะเป็นห้องตรงเนี้ยตรงเนี้ยอาจจะเป็นแบบวางพวกโต๊ะพงโต๊ะพูอะไรอย่างเงี้ยคือได้เลยโต๊ะพูโซฟาอะไรเงี้ยให้ทุกคนร่วมกิจกรรมกันเนาะมีห้องคงห้องครัวอะไรประมาณอย่างนี้อ่ะ นี่ กลับกล้องไม่เคยได้เอาจริง หนึ่งสองสาม เออมาแล้วอ่ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพูลวิลล่าหลังนี้นะทุกคนใครอยากจะได้ เอ้ยใครสนใจอยากจะลงทุนอยากจะเอ่อ ใครสนใจอยากจะลงทุนหรือกำลังมองหาพูลวิลล่า เอาไว้อยู่ส่วนตัวหรือว่าอยากจะลงทุนเพื่อไว้ปล่อยเช่าอะไรเงี้ยก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมโครงการก่อนได้นะคะลองปรึกษาพูดคุยกับทางโครงการก่อนได้สำหรับเรื่องรายละเอียดต่างๆเนาะเข้ามาได้เลยค่ะตรงนี้จะอยู่ตรงหมู่บ้านแถวแถวหมู่บ้านแกรนด์วัลเล่นะบางแสนทุกคนมันไม่ไกลเลยนะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันนะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอย standby ตลอดเวลาเลยค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายลาไปด้วยวิวสวยๆบรรยากาศดีๆค่ะ กลับกล้องเออไป แต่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 สวยไหมเออเนี่ย พูลวิลล่าเราหลังใหญ่มากทุกคน ชื่อหรือใครต้องการที่ดินก็เข้ามาติดต่อได้เลยนะคะ